เตะหน้าพี่
ต้องมีแบบไหนอ่ะ
โอ้ยหมูวิ่งมาพี่
ตายหนึ่งพี่
ตายหนึ่งพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงวะ
ตัวพี่เจอเจอรี่เจอเจอรี่
นอนนอนนอนนี่ตัวนึงนอนนี่ตัวนึงต้นสองต้นสองวิ่งเฮ้ยต้นสองหมดโอ้ยเสยิงพี่
เฮ้ยโอ้
ไหนอะมีตัวมีตัวมีตัว
ตัวนึงตัวนึง
เฮ้ยโอ้ยกูโดนต้นสามสี่ต้นสามวิ่งลงไปแล้ว
มีมีในพวกมีในพวกอีก
ยายาตัวนึง
ต้นสามตายต้นสามตาย
สวย
เตะนี่นะ
เฮ้ยเอาแม็กหมด
ตกยาเต็มเลย
พี่ไหนเขา
เป็นที่อะไรเนี่ย
เอ้าเต๋
คอร์ล่าตายแล้วใช่ไหมครับ
ตายแล้วตายห้าตายห้า
อุ้ย
ไปไป
ตัวจบไอ้เหี้ย
ไอ้เก๋
ต้นสาม
ต้นสามก็แม็กกูมันหมดนะให้กูทำไง
อุ้ยจอกูพับจอกูพับ
สี
ตายแล้ว
เดินหน้าเดินหนัก
กูตาย
ไปยืนเลย
ตายต้นสามตาย
ป่วยแล้ววิ่งมาเป็นเพื่อนเล่นเลยนะ
ตายเจ็ดตายเจ็ดหมดไอ้เหี้ย
เมื่อกี้แม่งวิ่งมาเป็นเพื่อนเล่น
เจมีลงมา
ไอ้สัตว์นึกว่าเพื่อนไอ้เหี้ย
เหี้ยหมด
เหี้ยยิงโคตรเถื่อนนะ
หมดที่สัตว์
โมโลโมโลโมโลอยู่ที่สอง
ป่วยกูนึกว่าเพื่อนไม่โดนกันนะ
อีกตัวนึง
Make another hit, got bitch on my left. Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, one step, two hoes, ten toes, new guap.
กลางเขา
สามตัวกลางเขา
เอาเหี้ยเขาสูง
บอกกันมา ว่ารักเธอมีฉันหรือเปล่า ตลอด เวลา ฉันยังจำได้ทุกเรื่องราว มันก็ธรรมดาที่เธอไม่สนใจบอกรักกันวันละนิดทำไมต้องสนใคร ที่เธอมาทำเป็นว่าเธอสนไว้ที่จริงเธอเองก็ไม่ได้แค่อะไรด้วยซ้ำ
ไม่รักกันแล้วไม่แค่กันแล้วทำไมไม่บอกกันมาหน่อยกันนอกใจทำไมมาหลอกกันวะวันวันผมทำแต่งานวนอยู่กับดอกกัญชาวิทเพื่อจะลืมแต่เธอนั้นความรักมา จริงไหมจริงเธอลองมอง ก็รู้มันเจ็บแต่ยังไม่เข็ดก็เลยต้องลองย้อนถ้าไม่ได้คบเธอค่านิยมและเธอจะไปใครๆก็มอง
รักกันมากมายแต่ไม่เคยได้คิดว่าเธอจะทำกันแบบนี้ ท้ายเธอก็ เธอบอกกับมันว่ารักของเราที่จบวันนั้นฉันมันไม่เคยจะดี ฉันก็พอจะเดาเธอคงไม่เอาฉันปล่อยฉันให้สิเป็นลิ้นเพื่อที่จะลืมเธอ เธอมันจะรักแต่เธอก็เลือกเขาปล่อยใจแล้วก็เมาเธอคงไม่ชอบฉันเธอสร้างปีศาจเธอคนอยู่คนเดียวดีกว่า ที่สร้างขึ้นมาช่วงเวลาที่แสนมีค่า แต่สุดท้ายเรื่องราวที่เจนไม่สนใครเพื่อนแค่เตือนให้กูระวังให้มึงจงฟังไว้เรื่องผู้หญิงที่กูต้องเจอยังมีอีกนับพันอยู่โสดไปอีกสักปีแล้วเราค่อยรัก
ไม่รักกันแล้วไม่แค่กันแล้วทำไมไม่บอกกันมาหน่อยก็นอกใจทำไมมาหลอกกันวะวันวันผมทำแต่งานวนอยู่กับดอกกัญชาวีดเพื่อจะลืมแต่เธอดันความรักมามันจอมปลอมจริงไหมจริงเธอลองมอง ก็รู้มันเจ็บแต่ยังไม่เข็ดกันเลยต้องลองย้อนถ้าไม่ได้คบเพื่อค่านิยมแล้วเธอจะไปรักเธอมันจอมปลอมจริงไหมจริงเธอลองมอง ก็รู้มันเจ็บแต่ยังไม่เข็ดกันเลยต้องลองย้อนถ้าไม่ได้คบเพื่อค่านิยมแล้วเธอจะไปใครๆก็มอง
ใช่เหรอพี่ป่านรุ่นน้องกูอีกเหรอ
แต่ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำกันแบบนี้ เธอบอกกับมันว่ารักของเราที่จบวันนั้นฉันนั้นไม่เคยจะดี
อุ้ยมันให้กูเม็ดเดียวเลยวะ
มาแต่กูมากูมา
หนึ่งห้าศูนย์เนี่ย
กูกูกู
มองมาหากูทุกวันเลยนะกูมันชอบกูเฮีย
เออมันคือแค่ครับ
เฮ้ย
ว่ายังไงก็ชอบกูร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบมันหิวตัว
ค่านิยมแล้วเธอจะไปรักเธอมันจอม
เชื่อพี่น้อง
จริงไหมจริงเธอ
ตัวตัวตัวเสียสองคนเสียว
ก็รู้มันเจ็บแต่ยังไม่เข็ดกันเลยต้องลองย้อนถ้าไม่ได้คบเพื่อค่านิยมแล้วเธอจะไปใครๆก็มอง
โอ้ไม่ต่างนะครึ่งนึงอะ เลือดเหลือแต่ละคนในเฮียเลือดเหลือเยอะจัดเลยอะ เฮ้ยเอาว่ะเฮียของจริง
เหลี่ยมดีกันจัดเลยนะ
เออ
บอกตัวเสีย